นั่นหน่วยทางหลังแม่หน่วยหนึ่ง นั่นใต้มือ
เอา ก็ปาดยังไง
สิถ่ายคลิป
ไม่คิดอะไรตัว
นั่นหน่วยเทิงหัวเขาเก็บแล้วยังหรือเอาไว้ก่อนพู้น
ไหน นี่
เออ
เอาไว้ก่อน นี่มันนี่ยังบ่พอเก็บ
เออหน่วยนี้ก็บ่ทันพอเก็บซั้นนี่หน่วยนี้
เอามันเสมอกัน
นั่นเด้หน่วยนั้นบ่ทันพอเอาบ่
บ่ มื้อแลงเก็บไปขายก็ได้ อยากขายเท่าใดก็เอา มื้อละยี่สิบบาทเอา
นั่นหน่วยนั้น แหย่มือเข้าไปนั่นล่ะ เบิดแล้ว
เก็บเก็บบักแตงเขาก็ปาดมันค่อยงาม
มันต้องซื้อเป็นครีมมาตัดมันจั่งง่าย บ่มีอยู่หั้นบ่มีอยู่บ่ นี่สองหน่วย ต้นขี้ร้ายร้ายแต่ลูกเพิ่นดกดก
เอาไปเอาดอกมันออก เขาสิว่าบ่เก็บค่าดอก เขามาค่าดอก
นั่นหน่วยหนึ่งมันนอนอยู่นั่น
น้อย
น้อยบ่ นั่นแหย่มือเข้าไปได้บ่หน่วยนั้นน่ะ ทางพู้น เออ นั่นเด้ นี่หน่วยหนึ่งห้อยโอนโตนอยู่นี่ ได้บ่
ได้แล้วมันหันหน่อย หน่อยก็เอา
มันก็ใหญ่เติบอยู่
หน่อยหน่อยจังซี่ก็เข้ามา
คันใหญ่ไปมันก็สินี่ นี่สองหน่วยทางใต้นี่เพราะว่ามันสิแก่แล้ว หน่วยนั้นกับหน่วยนั้น คันหน่วยมันงามให้จั่งซี้ตลอดก็ดีตั่ว บ่ให้ย้านแต่มันอั่น
งามตลอดหน่วยหลายมันจะงาม
มันเริ่มเหลือง นั่นตัวนั้นก็ มันจ้ำขี้ดินแล้ว นี่หน่วยหนึ่ง เบิดแล้วมีแต่บักถั่วบัดตานี้
คนนี้เขาได้หลายบาทอยู่